ราคาอยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง สวัสดีครับผมวันนี้มาเจอผมอีกแล้วเจ็ดอยู่ที่ลงเอยออโต้คาร์วันนี้ผมมี เอส ยู วี ตัวใหญ่ Fortuner สองจุดสี่ วี สองพันสิบแปด ง่วงงามคู่พี่น้องเอ้ยรถสวยมากนะครับผมไม่เคยเคลียร์สีไม่เคยเคลมนะครับยางเต็มภาษีพร้อม รถพร้อมใช้งานมือเดียว ผู้ใช้เดิมดูแลดีมาก เบาะหนังไฟฟ้าคู่นะฮะพวงมาลัย shift นะครับผม multifunction พวงมาลัยนะฮะ push start ไมล์แสนกว่าๆเท่านั้นเอง จอ navigator นะฮะมาดูข้างหลังครับผมน็อตไม่เคยขยับครับสีไม่เคยทำข้างหลังพับเบาะได้นะครับผมเก็บของได้ ห้องเครื่องครับน็อตไม่เคยคลายนะครับผมน็อตไม่เคยขยับสักตัว เครื่องสวยงามแห้งสวยทั้งสองคันเลย เหมือนไม่ได้ผ่านการใช้งานมาทั้งสองคัน อยากให้มาดูมาชมกัน เจอกันที่ลงเอยออโต้คาร์เปิดทำการทั้งหมด เจ็ด วันทำการทีเดียว ติดต่อเรามามีส่วนลดที่มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าหนึ่งคันแถมไปเลย เจอกัน สวัสดีครับ